คือมีน้องมีน้องที่พัฒนาการช้าเนาะ เวลามาเรียนกับครูเนี่ยเขาเขาเรียนไม่ทันเพื่อน การเรียนของน้องอ่ะน้องทำได้นะน้องจำได้แต่ว่าจะใช้เวลาค่อนข้างนานเนาะจะใช้เวลาค่อนข้างนานเพื่อที่จะทำให้น้องจดจำได้แล้วกระตุ้นด้วยการใช้สี แล้วกระตุ้นด้วยกิจกรรม เวลากระตุ้นให้เด็กได้เรียนรู้เนี่ย เรามักจะมองข้ามไปนะคะ หนึ่ง sensory สำคัญทั้งเจ็ดทั้งเจ็ดอย่างเนี้ยของร่างกายการได้ยินการได้กลิ่นการรับรสเส้นเอ็นสัมผัสผิวหนังกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อต่างๆนะคะการทรงตัวเนี้ยเหล่านี้คือสิ่งที่เราจะเอามา ใช้ เพื่อให้น้องจดจำได้ดีได้รับสัมผัสได้รับการกระตุ้นจากเซนซอรี่เหล่านี้ให้มากที่สุด เพื่อที่สมองเนี่ยจะมวลจะประมวลผลและจดจำได้ดีที่สุดเนาะ อะอย่างประสบการณ์อย่างที่คนเคยทานขนมอันนี้อร่อยมากนะคะแล้วมาเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนทั้งไม่เคยเห็นทั้งไม่เคยได้ยินทั้งไม่เคยได้กลิ่นทั้งไม่ได้เคยได้รสรูปภาพอะไรไม่เคยเห็นเลย เราจะจินตนาการไม่ออกเลยใช่ไหมคะแต่ถ้าเพื่อนบอกว่าเนี่ยขนมอันนี้อร่อยมากเลยมันนุ่มละลายในปากเธอลองดมดูสิดมดูดมดูนะคะอืมได้กลิ่นหอมใช่ไหมฉีกมาทานโอ้นุ่มมากเลยเออได้ชิมนะคะได้สัมผัสได้ชิมรับรสอืมอันนี้แหละคือ มาหมดทั้งเซนซอรี่นะคะครูแหม่มจะยกตัวอย่างให้ฟังเนาะอย่าง น้องเนี่ยเรียนไม่ทันเพื่อน จดจำยากมากในการที่จะจำอะไรต่างๆนะคะ จำมอม้ากับนอหนูอ่ะจะสลับกันหัวเข้าหัวออกพอสำเภา ถอถุงพอพานพอพึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ครูก็จะต้องใช้ไม่ให้น้องเขียนอย่างเดียวนะการเขียนที่สีต่างใช้สีเป็นตัวกระตุ้นหนึ่งกระตุ้นด้วยสายตาใช่ไหมคะใช้ดินน้ำมันให้น้องบีบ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 นะคะบีบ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  ให้ได้ความต่างของสองตัวเนี้ยอ่ะสมมุติพอพานพอพึ่งใช้ ไมโลผงโอวัลตินผงให้น้องใช้นิ้วมือเขียนบนจานนะคะพอพึ่งไหนเขียนพอพึ่งให้ครูดูซิไหนเขียนพอพานให้ครูดูซินะคะหนึ่งไมโลที่ติดนิ้วเนี่ยเอามาเข้าปากได้นะคะได้รับรสนะคะ แล้วคราวนี้ครูก็ยังเอามือของน้องมาครูแหม่มจะเขียนตัวอะไรอ่ะหนูตั้งใจนะอะไรอย่างเงี้ยเอามือเข้ามาครูแหม่มก็เขียนพอพึ่งรู้ไหมว่าตัวอะไรนะคะทีแรกจำไม่ได้หรอกนะคะทีแรกอาจจะให้มองดูก่อนนะมองดูที่ฝ่ามือแล้วเราก็เขียนให้ดูนี่ตัวอะไรอ่ะ อ่าอย่างน้อยเขาได้เห็นคราวนี้ก็เริ่มมาสัมผัสที่ใช้นิ้วเขียนที่หลังแล้วนะคะใช้นิ้วเขียนที่แขนแล้วนะคะอันนี้คือเรื่องเดียวกันแต่ทำในหลายๆแบบนะคะหนึ่งเขาไม่เบื่อนะคะ เวลาที่เราทำอะไรไม่ได้เรียนอะไรไม่รู้เรื่องอ่ะ แล้วมาต้องมานั่งท่องนั่งจำแบบเนี้ยเราจำไม่ได้ นั่งเขียนแบบเนี้ยจำไม่ได้ หรือทำข้อสอบอะจำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเรียนรู้หลากหลายรูปแบบแบบนี้นะคะ ถึงได้ได้รับสัมผัสนะคะ ได้ได้ยิน ได้มองเห็น ได้กลิ่น ได้ความเห็นความต่างที่ชัดเจน แล้วก็มีการทำบ่อยทำซ้ำ จะทำให้เด็กคนนั้นจดจำได้ดีขึ้น แม้แต่ตัวเราก็เหมือนกันเนาะ บางคนท่องท่องจำเก่ง อ่า จำเก่ง บางคนชอบ mind map เขียนเห็นเป็นภาพ นะ หรือบางคนชอบเป็นวลีเป็นคำเป็นกลอนเป็นคำคล้องจองแบบนี้ก็มี